ชายแดนเอ่อ เบรกสองนะจ๊ะชายแดนคุมเข้มนะตม.ตากก็เปิดเผยยอดจับคนต่างชาติที่อพยพจาก เค เค ปาร์ค โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนเลยเหรอ วันนี้เนี่ยเขาก็ไปดำเนินการนะคะ ยอด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คนเป็นชาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะคะ เป็นหญิง สองร้อยหกสิบห้า การจับกุมชาวต่างชาติต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตั้งแต่ สอง พฤศจิกาเนี่ยส่งตัวให้กับตำรวจไปดำเนินการนะคะเขาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยจะมี ห้า พื้นที่คืออำเภอชายแดนจังหวัดตาก ประกอบด้วยสภ.ท่าสองยางสภ.แม่ละมาดแม่สอดพบพระอุ้มผาง มากันยังไงอะ ว่ายน้ำมาเหรอ ตากนี่แต่ตากนี่เป็นแหล่งเลยเนาะ
อืม
แหล่งเลยสมัยก่อนโอ้โหแหล่งหากินเลย อืมคือบ้านเราเนี่ยมัน
พื้นที่พื้นที่ทองคำ
ใช
พื้น่ที่ทองคำ
บ้านเรามันต้องเลิกแล้วนะ
อืม
อะไรที่มันแบบเป็นไอ้เรื่องสกปรกอะไรแบบนี้มันต้องเลิกได้แล้วอะ